ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พระอาจารย์จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับ ประวัติของพระพุทธเจ้าโดยย่อนะครับ พระพุทธเจ้านะครับ มีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะหมายถึงผู้ที่สำเร็จความมุ่งหมายแล้ว หรือผู้ปรารถนาสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้น ทรงเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ กษัตริย์ผู้ครองกรุงกบิลพัสดุ์แคว้นสักกะ และพระนางสิริมหามายา พระราชธิดาของกษัตริย์ราชสกุลโกริยะวงศ์แห่งกรุงเทวทหะ แคว้นโกริยะ ในคืนที่พระพุทธเจ้าเสด็จปฏิสนธิในครรภ์พระนางสิริมหามายา ปฏิสนธิหมายถึงการตั้งครรภ์นะครับ พระนางทรงสุบินนิมิตว่ามีช้างเผือกเชือกงามนะครับ มาสู่พระครรภ์โดยในงวงช้างนะครับ ได้เอาดอกบัวมาด้วยนะครับ ณที่ห้องบรรทมที่พระนางจะมีปตุติการนะครับ ที่ใต้ต้นสาระณสวนลุมพินีวัน เมื่อวันศุกร์ขึ้น 15 ค่ำเดือนวิสาขะก่อนพุทธศักราช 80 ปีนะครับ ทันทีที่ประสูติเจ้าชายสิทธัตถะทรงดำเนินด้วยพระบาทเจ็ดก้าวและมีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับพระบาท พร้อมเปล่งพระวาจาว่า เราเป็นเลิศที่สุดในโลก ประเสริฐที่สุดในโลก การเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของเรา แต่หลังจากเจ้าชายสิทธัตถะประสูติการได้แล้ว7 วัน พระนางสิริมหามายาก็เสด็จสู่สวรรคาลัย เจ้าชายสิทธัตถะจึงอยู่ในความดูแลของพระนางมหาประชาบดีโคตมี ซึ่งเป็นพระกนิษฐาของพระนางสิริมหามายาเป็นน้องสาวนะครับ ทั้งนี้พราหมณ์ทั้ง 8 ได้ทำนายว่าเจ้าชายสิทธัตถะมีลักษณะเป็นมหาบุรุษ คือหากดำรงตนในฆราวาสจะได้เป็นพระมหาจักรพรรดิแต่ถ้าออกบวชจะได้เป็นศาสดาเอกของโลก แต่โกธัญญพราหมณ์หนึ่งในพราหมณ์8ท่านนั้น ผู้มีอายุน้อยที่สุดนะครับ ยืนยันหนักแน่นว่าพระราชกุมารสิทธัตถะจะเสด็จออกบวชและจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน เจ้าชายสิทธัตถะทรงศึกษาเล่าเรียนจนจบศิลปศาสตร์ทั้ง 18 ศาสตร์ ในสำนักครูวิศวามิตร และเนื่องจากพระบิดาทรงไม่มีพระประสงค์ให้เจ้าชายสิทธัตถะเป็นศาสดาเอกของโลก จึงพยายามทำให้เจ้าชายสิทธัตถะพบเห็นแต่ความสุข โดยการสร้างปราสาทสามฤดูให้ประทับ และจัดเตรียมความพร้อมสำหรับการราชาภิเษกให้เจ้าชายขึ้นครองราชย์ เมื่อพระชนมายุได้ 16 พรรษา ทรงอภิเษกสมรสกับพระนางพิมพาหรือยโสธรา พระธิดาของพระเจ้ากรุงเทวทหะ ซึ่งเป็นพระญาติฝ่ายพระมารดา จนเมื่อมีพระชนมายุ 29 พรรษา พระนางพิมพาได้ประสูติการ พระราชโอรสมีพระนามว่าราหุล ซึ่งหมายถึงบ่วง วันหนึ่ง เจ้าชายสิทธัตถะทรงเบื่อความจำเจจึงชวนสารถีทรงรถม้าประพาสอุทยาน ครั้งนั้นได้ทอดพระเนตรเห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตายและนักบวช ทั้งหมดนั้นเป็นเทวทูตนะครับ ที่แปลงกายมา พระองค์จึงทรงคิดได้ว่านี่เป็นธรรมดาของโลก ชีวิตของทุกคนต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนั้น ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงการเกิดแก่เจ็บตายได้ จึงทรงเห็นว่าความสุขทางโลกเป็นเพียงภาพมายาเท่านั้น และวิถีทางที่จะพ้นจากความทุกข์คือต้องเป็นสมณะ ดังนั้นพระองค์จึงใคร่จะเสด็จออกบรรพชาในขณะที่มีพระชนมายุ 29 พรรษา ครานั้นพระองค์ได้เสด็จไปพร้อมกับนายฉันทะสารถี ซึ่งเตรียมม้าพระที่นั่งนามว่ากันทกะ มุ่งตรงไปยังแม่น้ำอโนมานาที ก่อนจะประทับบนกองทราย ทรงตัดพระเมาลีด้วยพระขรรค์ พระเมาลีก็คือผมนะครับ และเปลี่ยนชุดผ้ากาสาวพักตร์และให้นายฉันทะนำเครื่องทรงกลับพระนคร ก่อนที่พระองค์จะเสด็จออกผนวชเพียงลำพัง และเดินทางมุ่งพระพักตร์ไปยังแคว้นมคธ ทรงผนวชแล้วพระองค์มุ่งไปที่แม่น้ำคยาแคว้นมคธ ได้พยายามเสาะแสวงหาทางพ้นทุกข์ด้วยการศึกษาค้นคว้าทดลองในสำนักอาราลดาบสกาลามโคตและอุทกดาบสรามบุตร แต่เมื่อเรียนจบทั้งสองสำนักแล้ว ทรงเห็นว่านี่ยังไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ จากนั้นพระองค์ได้เสด็จไปที่แม่น้ำเนรัญชราในตำบลอุรุเวลาเสนานิคม และทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาด้วยการขบฟัน กั้นหายใจและอดอาหาร จนร่างกายซูบผอม แต่หลังจากทดลองได้ 6 ปี ทรงเห็นว่านี่ยังไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ จึงทรงเลิกบำเพ็ญทุกขกิริยา และหันมาฉันภัตตาหารตามเดิม ด้วยพระราชดำริตามที่ท้าวสักกะเทวราชได้เสด็จลงมา ดีดพิณสามสายถวายสามวาระ คือ ดีดพิณสายที่หนึ่งขึงไว้ตึงเกินไป เมื่อดีดก็จะขาด ดีดพิณวาระที่สองซึ่งขึงไว้หย่อนเสียงจะยืดยาดขาดความไพเราะ และวาระที่สามดีดพิณสายสุดท้ายที่ขึงไว้พอดี จึงมีเสียงกังวานไพเราะ ดังนั้นจึงทรงพิจารณาเห็นว่าทางสายกลางคือไม่ตึงเกินไปและไม่หย่อนเกินไป นั่นคือทางที่จะนำสู่การพ้นทุกข์ หลังจากที่พระองค์เลิกบำเพ็ญทุกขกิริยาแล้วทำให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าท่านเนี่ยนะครับ เมื่อพระองค์บวชก็ได้ตามเสด็จบวชกับพระองค์ด้วย ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามีใครบ้าง มี1โกธัญญะ2วัปปะ3ภัททิยะ4มหานามะ5อัสสชิ ทั้ง5ท่านนี้นะครับ คอยรับใช้พระองค์ด้วยความคาดหวังว่าเมื่อพระองค์พ้นทุกข์จึงเกิดความเสื่อมศรัทธาที่พระองค์ล้มเลิกความตั้งใจ จึงเดินทางกลับไปที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ตำบลสารนาถเมืองพาราณสี ครานั้นพระองค์ทรงประทับนั่งขัดสมาธิใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ณ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เมืองพาราณสี หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก และตั้งจิตอธิษฐานด้วยความแน่วแน่ว่าตราบใดที่ยังไม่บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณก็จะไม่ลุกขึ้นจากสมาธิบัลลังก์แม้จะมีหมู่มารเข้ามาขัดขวาง แต่ก็พ่ายแพ้พระบารมีของพระองค์กลับไป จนเวลาผ่านไปในที่สุด พระองค์ทรงบรรลุและพระองค์ได้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศาสดาเอกของโลก ซึ่งวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ตรงกับวันเพ็ญเดือน 6ขณะที่มีพระชนมายุ 35 พรรษา ประกาศธรรมหลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วทรงพิจารณาธรรมที่พระองค์ตรัสรู้มาเป็นเวลา7 สัปดาห์และทรงเห็นว่าพระธรรมนั้นยากต่อบุคคลทั่วไปที่จะเข้าใจและปฏิบัติได้ พระองค์จึงทรงพิจารณาว่าบุคคลในโลกนี้มีหลายจำพวกเปรียบได้กับบัวสี่เหล่า ที่มีทั้งผู้ที่สอนได้ง่ายและผู้ที่สอนได้ยาก พระองค์จึงทรงระลึกถึงอาราลดาบสและอุทกดาบสผู้เป็นพระอาจารย์จึงหวังเสด็จไปโปรดแต่ทั้งสองท่านได้เสียชีวิตไปก่อนแล้ว พระองค์จึงทรงระลึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่เคยเฝ้ารับใช้ จึงได้เสด็จไปโปรดปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ธรรมเทศนากันแรกที่พระองค์ทรงแสดงคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แปลว่าสูตรของการหมุนวงล้อแห่งพระธรรมให้เป็นไป ซึ่งถือเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาครั้งแรกในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 8 ซึ่งตรงกับวันอาสาฬหบูชา ในการนี้โกธัญญพราหมณ์ได้ธรรมจักษุคือดวงตาเห็นธรรมเป็นคนแรก พระพุทธองค์จึงทรงเปล่งวาจาว่าอัญญาสิวัตโกธัญโย แปลว่าโกธัญญะได้รู้แล้วหนอ ท่านโกธัญญะจึงได้สมญาว่าอัญญาโกธัญญะ และได้รับการบวชเป็นพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา โดยเรียกการบวชที่พระพุทธเจ้าบวชให้ว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา หลังจากปัญจวัคคีย์อุปสมบทได้ทั้งหมดแล้ว พระพุทธองค์จึงทรงเทศนา อนัตตลกนสูตร ปัญจวัคคีย์จึงสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในเวลาต่อมา โปรดชตินสามพี่น้อง พระพุทธเจ้าทรงดำริว่าการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ได้รวดเร็วนั้น ต้องเผยแผ่กับเจ้าลัทธิที่มีผู้นับถือจำนวนมาก จึงไปโปรดชตินสามพี่น้อง เมื่อไปถึงแม่น้ำเนรัญชรา ก็ได้พบชตินสามพี่น้อง ได้แก่ อุรุเวลกัสสปะ นทีกัสสปะ และคยากัสสปะ ซึ่งทั้งหมดนั้นมีบริวารรวมกัน 1,000 คน ซึ่งเป็นนักบวชลัทธิบูชาไฟ และเป็นที่เคารพบูชาของชาวกรุงราชคฤห์ ครั้งแรกพระพุทธองค์ทรงแสดงปาฏิหาริย์โดยการปราบพญานาคให้มีขนาดเล็ก ครั้งที่สองมีเทวดามาเข้าเฝ้าเป็นจำนวนมาก และครั้งที่สามทรงแสดงนิมิตจงกรมกลางน้ำ แต่ถึงอย่างไรอุรุเวลกัสสปะก็ไม่เลื่อมใสอยู่ดี จนพระพุทธองค์ต้องแสดงธรรมโปรดทำให้อุรุเวลกัสสปะเกิดความเลื่อมใสขอบวชเป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้า จึงทรงให้อุรุเวลกัสสปะไปชี้แจงแก่บริวารทั้ง500คนให้รับทราบบริวารทั้งหมดรับทราบและขอบวชจากพระพุทธเจ้า จากนั้นเรื่องจึงได้ทราบถึงนทีกัสสปะ ซึ่งมีบริวาร300คน และคยากัสสปะ ซึ่งมีบริวาร200คน ทั้งสองพี่น้องและบริวารทั้งหมดจึงขอบวชตามพระพุทธองค์ ทรงประทานภิกขุอุปสัมปทา พระพุทธองค์จึงทรงนำพระทั้งหมดไปที่ตำบลคยาศีสะ และทรงแสดงธรรมอาทิตตปริยายสูตรแก่ชตินสามพี่น้อง และบริวารทั้งหมดจึงได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ โปรดพระเจ้าพิมพิสาร พระพุทธองค์เสด็จถึงกรุงราชคฤห์โดยลำดับประทับอยู่ณ ลัทธิวันสวนตาลหนุ่มของพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารทรงพระราชดำเนินพร้อมด้วยบริวารและประชาชนออกไปเฝ้ารับเสด็จทรงนมัสการและประทับนั่งณอันที่อันสมควร พระพุทธองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นอากัปกิริยาของบริวารเหล่านั้นต่างๆกัน มีพระประสงค์ให้พระอุรุเวลกัสสปะซึ่งเป็นที่นับถือของชนเหล่านั้น ประกาศความไม่มีแก่นสารแห่งลัทธิเก่าให้ทราบ จึงตรัสเรียกพระอุรุเวลกัสสปะมาประกาศความไม่มีแก่นสารแห่งลัทธิเดิม เมื่อพระอุรุเวลกัสสปะรับคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว จึงได้ลุกขึ้นก้มศีรษะลงที่พระบาทของพระบรมศาสดา ประกาศว่าพระองค์เป็นพระศาสดาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นพระสาวกของพระพุทธองค์ บริวารเหล่านั้นจึงได้น้อมจิตรับและรับฟังพระธรรมเทศนา เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้ว พระเจ้าพิมพิสารกับบริวาร 110,000 คนได้ดวงตาเห็นธรรม และอีกส่วนหนึ่งตั้งอยู่ในไตรสรณคม จากนั้นพระเจ้าพิมพิสารจึงได้ถวายพระกยาหารอันประณีต และถวายพระราชอุทยานเวฬุวัน เพื่อสร้างวัดเวฬุวัน ซึ่งเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา การแต่งตั้งพระอัครสาวก อุปติสสะและโกริตะเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่ง อุปติสสะได้พบพระอัสสชิกำลังเดินบิณฑบาตจึงเกิดความเลื่อมใส และขอให้พระอัสสชิแสดงธรรมให้ฟัง เมื่อได้ฟังธรรมของพระอัสสชิแล้ว อุปติสสะก็ได้ดวงตาเห็นธรรม และกลับไปบอกโกริตะ ทั้งสองจึงได้ไปเข้าเฝ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขออุปสมบทเป็นพระภิกษุ และได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ อุปติสสะหรือพระสารีบุตร ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าให้เป็นเอตัทคะ คือเป็นผู้เลิศกว่าพระภิกษุอื่นในทางปัญญา และเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า ส่วนโกริตะหรือพระโมคคัลลานะ ได้รับการยกย่องเป็นเอตัทัคคะ คือเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุอื่นในทางมีฤทธิ์มาก และเป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์หลักคำสอนซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา โอวาทปาติโมกข์พระพุทธเจ้าทรงแสดงในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน3วันมาฆบูชา มีใจความสำคัญ3ประการคือ ละเว้นความชั่วทำความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ในส่วนของการเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่1ก็จบลงเพียงแค่ตรงนี้นะครับ พระอาจารย์ก็มีแบบฝึกหัดให้พวกเราได้ทำกันนะครับ